จูง
กรา
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกกับผมเมาแล้วก็พรานมุมครับผมพามาหามิมครับผมหามิมมาพึ่ง มาหมายใหม่มาแบบมั่วๆทั่วๆทั่วๆมาเจอแล้วหนึ่งรัง
เริ่ม เริ่มคันเลยมุด
เริ่มคันแล้วนะมุดมุดแหลกมุดมาตั้งนานครับเจอแล้วคันรังหนึ่งนี่อยู่นี่ รังนี้นะพี่น้องผมพูดเลยว่าถ้าไม่มีประสบการณ์ขานหาพึ่งหามิมแบบโชคโชนนะให้ตายก็หาไม่เจอใช้
ประสบการณ์ร้อยกว่าปี
เออใช้สัญชาตญาณ
อายุเท่าไหร่
สัญชาตญาณล้วนสามสิบกว่าหน้าตาไม่ถึงนะ
แต่ประสบการณ์ร้อยกว่าปี
เออประสบการณ์ในชาติรังที่แล้วนี่เดี๋ยวไปดูกันว่ารังงามขนาดไหนไปพี่น้อง สนามสนามเดี๋ยวให้เขาเต็มอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง วันนี้วันหยุดไงผ่านมุมเลย มาหาได้ครับวันนี้วันพ่อ หาพี่วันพ่อใช่ไหมวันนี้วันพ่อใช่ไหม
น่าจะใช่
ไม่น่าดิวันนี้วันที่ห้านี่ เออวันนี้วันที่ห้าครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะผม กลับมะพร้าวเนาะ
กับมะพร้าวล้วนๆ
โหลมก็แรงครับหาพึ่งหลวงกินเกสรไม่เจอเลยครับ อู้หางบักใหญ่พี่น้องแต่รังน่าจะเก๋นะ มาดูว่าน้ำหวานจะมีไหม
แต่หัวน้ำหวานอุ้มอยู่นะ
เออ
อุ้มตารางยาว
ไอ้น้ำก็ฝนไอ้น้ำหวานกำลังจะเต็มฝนจะไหลมาตกอีกโอ้ จักอะไรดู ตกได้ตกดีเดี๋ยวพอดูหน้าปักเบ็ดดูนี่ครับ ไปตกดีจังหวัดอื่นนะ น้ำก็ท่วมเลย เอาครับ รอสักครู่เฮ้ยน้ำโว้ยน้ำหวานปิดตาเฮ้ย
โอ้หัวน้ำปิดตา ได้อยู่ครับ
อุ้ยไม้นี่
อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ปิด
น้ำดีน้ำดีโอเคปิดตานี่ไม่ไม่ไม่โบข้างบนนี่ก็ รุ่นมีน้ำแล้ว หลังเก๋ไหมไม่ไม่เก๋ป่ะ ยังสวยอยู่พี่น้อง
อาจจะต้องขออยู่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปให้พี่สะใภ้
อ่า ใช่
เขาไม่ค่อยได้กิน
ไม่ค่อยได้กินนะ อยู่ที่กรุงเทพ
เรากินบ่อยอยู่แล้ว คนเมืองกรุง
คนเมืองกรุง
นี่ครับ
โซโล ใช่ไหม
ใครไม่รู้เรารู้
นี่ ดูพันธุ์หมุนหวานแตกครับ อ่ะตัดเลย ตัดแล้วหนึ่งสอง ตัดเฉียงเออ
โดนดาดอีกนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมจะมีอีกนะ
เนี่ยเนี่ยมันชอบอย่างนี้แหละไอจุดไหนที่เราคิดว่าเราอันนี้แล้วมันจะชอบมี
ยังสุดท้ายก็แตกหน่อยนึง
เออล่อสายตา แล้วเราก็จะโมโหตัวเองอ้าว
เขย่าเนาะ
เนาะขยาวครับ
ตัดรังให้เขาเหรอนะ
โอ้โหน้ำเยิ้มๆครับพี่น้อง
ตัดไหม
ตัดดิเคาะเคาะ เคาะก่อนได้โดนแม่ได้ตัดไปโดนแม่ เออ เราก็ตัดเลย
อ๋อ หวานหวาน
อือ
ไง
สนอมสนอมอือ ยางรออ่ะ เอาละครับ วางวางไว้บนหญ้าก็ได้นะ เออนี่
เนี่ยจิบจิบเข้าไปนี่แล้วก็จะ
เออนั่นแหละแค่นั้นก็อยู่แล้ว วางงี้แหละโดนดราม่าโดนด่าว่า ผึ้งตายว่าซ่านมันไม่ตาย
เดี๋ยวมันต้อมมา
แต่เขาก็เกาะครับ สนมสนม อ่ะ เรามาดูหัวน้ำหวานแบบตัดเต็มอีกทีนึง
ฝั่งนี้เยอะอยู่นี่
โอ้ แจมแจมแจมตรงไหนตรงไหนปิดตาปิดตามันเยอะไงน้ำพึ่งได้ดี โอเคครับผมหาต่อครับแพ็ค เอาละครับจุดไฟแล้วครับ รังที่สองพรานมุมเป็นคนเจอครับ อืม อืม ไม่สังเกตดีๆนึกว่าหนุ่มมันโคก มาครับ มีไหม เฮ้ยเฮ้ยน้ำดีเว้ยเฮ้ย
ไม่มีน้ำเลย
อ้าว
เป็นรูโบเลย
ไม่มีเลยบ่ โอ้พี่น้อง
ลองขยับดูอ่ะโอเค
เฮ้ยมีน้ำอยู่
อืม มีเหรอ
มีฝั่งนู้นนะมันออกสีเหลืองๆอ่ะ
อ่ะจับ เดี๋ยวจะซิมเบิ่ง
โอ้แตกครับ
อืมโอ้มีน้ำนะท่านผู้ชมน้ำ
เออนี่เนี่ยความคือความต่างระหว่างพานเนี่ยมองปั๊บเดียวก็รู้เลย เนี่ยถ้ารังแบบนี้นะพี่น้องรังใหม่ๆนะถ้ากินแล้วมันจะเปรี้ยวมากครับ
เดี๋ยว
เออ เปรี้ยวไหม
อืม
เปรี้ยว มันจะไม่หวานมันจะไม่มันไม่หอมไม่อร่อยนะ อือหือ เป็นไง
ชุ่มคอ
ชุ่มคอ อ่ะกินแค่นี้บ่
ให้ดูน้ำหวานครับอืม
อ๋อ ไม่เรานึกว่าจะจะมี
อืม
เรียกว่าน้ำใจ
ไม่มี ถ้าเมากินบ่อยแล้ว
<laughs> กินทุกวันครับผม
หืม
อือหือ
อื
วันนั้นดู
ม
ดูคุณหมออะไรไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้เขาบอกถ้าภูมิต้านทานเราดี โรคอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้ ถ้าภูมิต้านถ้าเราสร้างภูมิคุ้มกันดีนะ มันถึงร่างกายเราอ่ะอืม
มันมี
เนี่ย
โรคไปทำเราอะไรได้มี
นี่แต่ว่า เราจะรักษาง่ายไง
โรคซับซับจางรักษาไงลูก
ต้องขยันครับโรคซับจาง
อืมอ๋อมันรักษาได้นะ
อืมรักษาได้โอเคผมรังที่สองหมดไปแล้ว โอเคครับผมรังที่สามครับข้างทางไปมุดป่ากับพรานบุญมาครับ มาเจอจักรังเลยพี่น้อง
จะมุดทำไม
โอ้ป่าอย่างรก มุดทำไม โอ้
ทำไมข้างทาง
มาเจอข้างทางนี่ อ๋อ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  รอสักครู่ครับ พรานมุมนี่ให้แป๊บนึง
พอมีครับหัวน้ำหวานพอมีอยู่โอ้ได้อยู่
โอ้โหสวยเลยอะ รังสวยรังสวย โอ้ยคนถ่ายก็จะล่มเลย
ใช่อ้าวอ่อนเนาะ
นี่ครับโอ้รังตัวเหมือนรังตัวผู้เลย เห็นวันใหญ่
อ้าวอ้าวอ้าว
รังอ่อนอยู่นะฮะ
เอากิน เดี๋ยวได้จับจับเดี๋ยวผมจะ โอ้โหถ้าวันนี้อันตราย
โอเค โอ้น้ำหวานโอ้ถ้าฝนไม่ตกน้ำหวานเต็มเลยนี่
นี่มีแต่อ่อน
โอ้ เสียดายดีเนาะ มาครับ สองรังครับสามรังครับรังที่สาม รังที่สองพรานมุมขมวบไปแล้ว ไม่
อืมนี่เอารังทับแพ็กทักรังครับตอนนี้
เออ
ให้พี่สะใภ้ครับ
สนมครับ
โอ้น้ำหวานเต็มอยู่นะ
เต็มเลยครับ สนมสนม
อืม
โอ้น้ำหวานไหม โอ้เต็มเลย
เต็มเต็มเต็ม
เออ
ได้อยู่
ตัดต้องตัด ตัดแยกหัวน้ำหวานแยกทาง
ใส่ไปเลย
ฮะ
ไม่กินแบบนี้ไง
บ่
เออ
โอเคไป หาต่อครับไม่เจอข้างทาง
เดี๋ยว โอ้น้ำ เออน้ำยังไม่ปิดเติมเติมน้ำเกือบเต็ม
เออ
เอ๊ะ
ขอบคุณครับ อ่ะตอนนี้เรากำลังตามผึ้งหลวงอยู่ครับผม ยังไม่เจอนะฮะยังไม่เจอรัง แต่ว่าช่วงที่ตามมาก็เห็นมิมอยู่รังหนึ่งเนาะหามิม ไม่เจอมาเจอผึ้งหลวงกินเกสร ตามเออผึ้งกินเกสรมาเจอมิมครับ เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวผ่านมุมเต็มอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง โอ้โหตามซะเหนื่อยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่มิมนี่
มีน้ำหวานหรือยัง
โอ้โหเกสรเยอะขนาดนี้ไม่มีไปเจอตรง ที่ก็ตัดยูคาเสร็จแล้วนะครับแล้ว
รังใหม่นะผ่าน
ดอกม่วงมันขึ้นมาครับโอ้โหแบบนี้แบบร้อยตัวครับแต่หารังไม่เจอสักรัง ขอบอก็ไม่มีต้นสับเสือเต็มเลยแต่นี้ไม่มีครับ น่าอยู่ในป่าอ้อย
ไม่มีเลยน้ำหวาน
ว่าไป
รังใหม่ ดูดิ
ใหม่ที่ไหนท่าน รังใหม่ต้องมีน้ำหวานดิ
ไม่มีมาดูอ่ะ อ่ะเดี๋ยวครับไม่รู้ไป
ทำไมนะทำไม
มีไหม
เช็ดเคไม่มีน้ำหวานเลยครับ รังเท่าหีหมานี่ <laughs> รังเท่ากระนุยหมาพี่น้องไม่มีน้ำหวานเลย มันมันดูดออกหมดอ่ะมันเป็นรูอ่ะ
อืม
ไปโอเคครับผม มาเจอข้างทางกำลังตอนกำลังจะกลับครับวันนี้เรา ไปตามผึ้งหลวงกัน ชั่วโมงกว่าๆครับผม ปรากฏว่าไม่เจอไม่เจอสักรังครับน่าจะบินเข้าไปอยู่ในบ้านคนครับอยู่ต้นมะขาม นะฮะสุดท้ายแล้วก็อดครับผม อุตส่าห์เจอครับ แต่ก็ได้แค่มิ้มเนี่ยพี่น้อง มิ้มแต่ละรังพื้นที่นี้ก็ไม่ใช่ไม่มีน้ำครับรังนี้ก็เหมือนกันหรือเปล่า
ไม่อยู่อยู่ไม่รู้
โอ้โหรังใหม่ซะด้วยครับ โอ้เหนื่อยมากเลยพี่น้องเดินจนตาเหลือกเลยครับ แหวกทุกหย่อมหญ้าโอ้โหหาไม่เจอครับผม คิดว่าน่าจะเข้าต้นมะขามใหญ่ของบ้านคนตรงนั้น เพราะมิ้มหากินแถวนั้นนี่ครับ โอ้มาแล้วอู้รังใหม่ครับ
มีแต่น้ำหวาน
มีแต่น้ำหวาน เป็นคาราเบลอยู่แล้ว
โอ้น้ำหวานเกือบเต็มนั้นยอด
อืม
เสดู
อืมสวยครับสวย แจ่มครับแจ่มโอเค ไป งั้นเดี๋ยวเรา เราต้องกลับบ้านเลยเนาะ อืมเดี๋ยวคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับผม ปิดคลิปก่อน โอเคพี่น้อง กลับบ้านก่อน รอสักพักพันโมงเสนอเลยโอ้ยพึ่ง เต็มเลยครับ รังใหม่พี่น้องวันนี้ได้ไปกี่รังได้ประมาณสามสี่รังมั้งเจอรังใหม่อีกวันสองสามรังครับแต่ก็ไม่ได้ตี รังมันเล็กครับผม แล้วก็เจอรังร้างรังใหญ่ล้วนๆไม่มี ไม่เจอรังใหญ่แบบอันนี้เลย เจอรังแรกรังใหญ่เออนั่นแหละส่วนที่ผ่านมาก็มีแต่รังเล็กๆครับผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้ครับเพราะว่า มันจะเสียพิกัดนะครับผมส่วนผึ้งหลวงก็ไม่ได้ถ่าย นะกลัวเสียพิกัดโอเคครับผมเดี๋ยวพรานใหญ่เขาเห็นคลิปแล้วเขามาตาม เผื่อเราโชคดีไงเผื่อมันย้ายแล้วมาหากินใกล้ๆกันเผื่อไปเจอรังครับผมไป ฝากกดติดตามแล้วแชร์ครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ